ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆสวัสดีฉันรักเธอสวัสดีฉันรักเธอ สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูมาชวนเด็กๆเรียนรู้เรื่องใหม่กันค่ะเรื่องใหม่เล่มใหม่เลยนะคะให้ดูหนังสือก่อนค่ะ คณิตศาสตร์เล่มนี้เลยค่ะท่านผู้ปกครองคะหาให้เด็กๆด้วยนะคะถ้าหาเจอแล้วมาเปิดและก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับครูอิ๋วเลยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเด็กๆดูอะไรกับครูอิ๋วหน่อยนึงนะคะแล้วเดี๋ยวตอบนะคะตอบให้ครูอิ๋วฟังด้วยว่ามันเป็นอย่างไรนะคะเด็กๆคะวันนี้นะคะเรามารู้จักคำว่ายาวกว่าแล้วก็สั้นกว่า ยาวกว่าเป็นอย่างไรสั้นกว่าเป็นอย่างไรเด็กๆดูค่ะดินสอสองแท่งนี้นะคะให้เด็กๆดูดินสอสองแท่งนี้ อ่า ดูค่ะอืม แท่งข้างล่างหรือแท่งข้างบนคะที่มันยาวกว่า ถ้ามองด้วยตาเปล่ามองเห็นไหมคะ ชัดไหมคะแท่งข้างล่างหรือโอเคค่ะมีคนตอบมาแล้วค่ะแท่งข้างล่างค่ะยาวกว่าส่วนแท่งข้างบนสั้นกว่าเนี่ยมองด้วยตาเปล่าชัดเจนมากๆเลยนะคะดินสอสองแท่งนี้มีความยาวกว่าแล้วก็สั้นกว่าเห็นได้ชัดเลยนะคะอ่าเด็กๆขา ดูค่ะคุณมีผลไม้มาด้วย ดูค่ะ อืมอย่างนี้ดีกว่าไหมเห็นไหมคะแบบนี้โอเค เห็นไหมคะผลไม้สองชนิดนี้อ่ะข้างบนเป็นพริกค่ะข้างล่างเป็นอะไรคะเนี่ยแครอท ดูค่ะระหว่างพริกกับแครอทอันไหนยาวกว่าคะอันไหนสั้นกว่าคะถูกต้องแล้วค่ะแครอทยาวกว่าแล้วก็พริกสั้นกว่านะคะนี่คือยาวกว่าและก็สั้นกว่าเด็กๆไม่เชื่อเด็กๆลองไปเอาของที่บ้านดูเช่นดินสอของเด็กๆหรือสีของเด็กๆนะคะหรือเป็นช้อนเป็นส้อมเป็นช้อนคันเล็กๆมาลองตั้งวัดดูว่าอันไหนยาวกว่าและอันไหนสั้นกว่านะคะเด็กๆดูค่ะดูในหนังสือของเด็กๆเลยหน้าที่หนึ่งเลยนะคะยาวกว่าหรือสั้นกว่าอันไหนนะคะเขาบอกว่าถ้าเป็นอันไหนที่ยาวกว่าให้เด็กๆระบายด้วยสีแดงนะคะอันไหนยาวกว่าให้ระบายด้วยสีแดงค่ะ ครูมีสีมาด้วยอ่าลองดูของครูสีแดงไหมคะเนี่ยใกล้เคียงสีแดงเนาะมันสีส้มๆยาวกว่าระบายด้วยสีแดงค่ะระบายไปเลยค่ะจึ้ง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 ระบายสีแดงไปหมดเลยนะคะจึ้ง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 เด็กๆระบายให้สวยนะระบายสวยให้สวยกว่าครูอิ๋วนะคะอันนี้ครูอิ๋วทำให้ดูนะคะระบายให้เต็มเลยควบคุมกล้ามเนื้อมือให้ดีนะคะส่วนอันที่สั้นกว่าระบายด้วยสีอะไรคะสีน้ำเงินค่ะนี่ค่ะสีน้ำเงินสั้นกว่าระบายไปเลยค่ะด้วยสีน้ำเงินลาลาลาสีน้ำเงินให้เต็มเต็มไปเลยนะคะเด็กๆระบายให้สวยนะ ทำให้สวยนะคะอันนี้ครูทำมาแค่ให้เห็นว่า ยาวกว่าสีแดงแล้วก็สั้นกว่าสีน้ำเงินแบบนี้นะคะง่ายๆเนาะเด็กๆคะดูหน้าถัดไปค่ะหน้าที่สองนะคะ ท่านผู้ปกครองคะดูแลให้เด็กๆด้วยนะคะอันนี้ค่อนข้างที่จะ ทำความเข้าใจยากนิดนึงนะคะเด็กๆคะหน้าที่สองเนี่ยเขาบอกว่ายาวเท่ากัน อะไรล่ะคะยาวเท่ากันอะไรล่ะคะเด็กๆดูค่ะช้อนกับมีดของครูอิ๋วสองชิ้นนี้ อ่าเป็นอย่างไรคะเขาเท่ากันเลยค่ะอันนี้ค่ะยาวเท่ากัน นะคะเขามีความยาวเท่ากันเลยนะแบบนี้นะคะเด็กๆใช้อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะไอศครีมของครูอิ๋วนะคะซื้อมาใหม่ๆเลยเด็กๆดูค่ะ เขายาวเท่ากันไหมคะ อืมความยาวเขาเท่ากันเป๊ะเลยนะคะอันนี้คือยาวเท่ากันค่ะของที่มันเท่ากันนะคะความยาวเท่ากันความหนาหรือความกว้างอาจจะไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ให้ความยาวมันเท่ากันนะคะเด็กๆคะดูค่ะดูค่ะดูจากตัวอย่างในหนังสือเลยนะคะ ดินสอสองแท่งนี้เขาวัดความยาวด้วยไม้บรรทัดค่ะไม้บรรทัดใช้วัดความยาวนะคะส่วนเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยใช้หรอกค่ะไม้บรรทัดนะคะเพราะยังไม่ถึงเวลาที่ต้องใช้ยังไม่ถึงวัยที่ต้องใช้แต่อันนี้ค่ะมาวัดให้มันชัดเจนเลยนะคะสองฝั่งนี้ดูเลยนะคะไม้บรรทัดตั้งเลย ดินสอสีชมพูกับดินสอสีเขียวๆฟ้าๆแบบนี้อันไหนยาวกว่าคะ แท่งข้างล่างใช่ไหมคะยาวกว่าแท่งข้างบนสั้นกว่ามาดูฝั่งนี้ค่ะแท่งข้างบนกับแท่งข้างล่างแท่งข้างบนยาวกว่าใช่ไหมคะแล้วก็แท่งข้างล่างสั้นกว่าเด็กสังเกตรูปของเขาไว้ดีนะคะสังเกตลักษณะภายนอกให้ดีแล้วมาทำแบบหัดข้างล่างนะคะเขาให้เด็กๆโยงเส้นกับจับคู่กับดินสอที่มีความยาวเท่ากันดูสิคะดูด้วยตาเปล่าได้เลยค่ะว่าดินสอสี่แท่งนี้ แท่งไหนที่น่าจะจับคู่ไปหากันไม่ยากเลยนะคะเด็กๆทำได้ค่ะแค่หนึ่งวินาทีก็ทำได้แล้วนะคะการบ้านแค่สองหน้าเองค่ะ ยาวกว่าสั้นกว่าแล้วก็ยาวเท่ากันนะคะมันไม่ได้ยากเลยค่ะหน้าหนึ่งกับหน้าสองทำมาด้วยนะคะเด็กๆคะรอชมภาพอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ